ในการมาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก่อนอื่นก็ต้องไปไหว้เจ้าของที่ก่อน
ใช่
ช่วยแนะนำหน่อยฮะ
ปกติแล้วการไหว้ขอพรอากงเซียนแปะเราก็จะแนะนำว่าให้ไหว้ขอพรท่านตรงๆให้ท่านช่วย
ครับ
ในสิ่งที่เป็นไปได้ อย่าไปบนบางท่านที่มาขอพรแล้วประสบผลสำเร็จก็จะมาขอบคุณท่านในโอกาสต่อไป
อืม อ๋อ อ๋อผมมาครั้งแรกต้องมาไหว้ขอก่อนละเราต้องยังไงบ้างครับพี่ชัย
นะครับ ผม อ่าไม่มีชุดไหว้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะโอเค
ไม่เป็นไรนะครับเราไหว้ขอพรได้เลย
อ่าพี่ชัยครับ
ครับ
สงสัยครับทำไมห้ามบนครับ
คำว่าห้ามบนในที่นี้นะครับมีมาตั้งแต่สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วท่านเป็นคนตรงไปตรงมาตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมในยุคสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่ผู้คนที่มาหาท่านขอคำแนะนำในเรื่องของหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยต่างๆเป็นคนที่มีทุกข์ร้อนอยู่แล้วการมาหาท่านเพื่อขอให้ท่านช่วยเหลือเนี่ยท่านบอกเลยว่าไม่ต้องนำสิ่งใดๆมากำนันกับท่านคือที่มาของคำว่าห้ามบน
อืม ครับ ครับ อืม อืม
นะครับเพราะว่าการติดสินบนเนี่ยมันก็เหมือนการผูกมัดชนิดหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ขอจะต้องสำเร็จ
อ๋อ ครับ อืม
แล้วถ้าไม่สำเร็จล่ะมันก็จะเสียหายนะครับที่มาของคำว่าขอได้ไหว้รับ
อ๋อ ครับ